ที่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลุงช่างก็ถักเหล็กด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อ บ่าวมืดก็กำลังฉีดสเปรย์กันสนิมนะคะ ด้านบนนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลานะคะ บ่ายโมงนะคะ 10 นาทีเนาะ นะ โครงสร้างด้านบนก็ทำการเชื่อมนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ยังไม่ได้พักทานข้าวนะคะ ส่วนลุงเสือก็ทำอะไรมุมนู้นนะคะ อ๋อ นำดินออกจากโครงสร้างนะคะ
มันแตกไว้ซื้อทั้งนั้นน่ะ ไล่นี่เหนียวเลยเด้อ ทึ่งเด้อ ทำเส้นล่าง
ลุงช่างฉีดสเปรย์นะคะ บ่าวมืดก็ถักเชื่อมเหล็กถักเหล็ก อัปเดตล่าสุดนะคะ เชื่อมเสร็จเรียบร้อย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ โครงหลังคา ช่างก็ฉีดสเปรย์นะคะ กันสนิมนะ
มีเหลี่ยม
ลุงเสือหาอะไรอยู่ใน
โอ้ยเจ็บแอว นี่คือเจ็บเลย ก็สิหอดเนาะ
แดดบ่ายโมงนะคะก็ยังไม่ลงมา FC บ่าวมืดก็ยังเชื่อมเหล็กอยู่นะคะ ก็คือเหล็กนี่นำขึ้นไปทักข้างบนนี่คือครบแล้วจ้ะ เหลือแค่เชื่อมนะคะ เพราะว่ายังมีบางจุดที่ยังไม่ได้เชื่อมนะคะ FC ต้องเก็บรายละเอียดนะคะ ก่อนที่จะมุงหลังคาอลูซิงค์นะคะ อันนี้เป็นการ ทีนะคะ เหล็กช่วงที่นะเขาเชื่อมเนาะแล้วลุงช่างก็จะต้องฉีดสเปรย์ กันสนิมนะคะ แต่ว่ามีลมนะคะ เย็นๆนะคะ ไม่ถือว่าถ้าเป็น ร้อนก็ถ้าร้อนไม่มีลมนี่ก็จะ อีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้คือร้อนแต่มีลมพัดเย็นๆนะคะ ลุงเสือก็ขุดเอาดินออกนะ จะเอาเสาออกใช่ไหมลุงเสือ เอาเสาออกเหรอคะ
ก็เลิกออกจากนี่นะ หาสังกะสี
โอ้ จ้ะ ไม่ได้หาปูนะทุกคน <laughs> ไม่ได้ขุดหาปูหาอะไรนะคะ ขุดเอาดินออกจากเสานะ เพราะว่า เสาจะติด นะคะ สังกะสีนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้ามุงสังกะสีไปแล้วมันจะติดนะคะ ก็เลยต้องขุดเพื่อที่จะเคลื่อนเสาออกมาให้พ้นจากการมุงหลังคานะคะเนี่ยค่ะ เสาต้นนี้นะคะ
แม่ไปโทรมาน่ะ
นี่ค่ะ ลุงเสือก็โอ้โหนะ สู้ๆลุงเสือสู้ๆ เนี่ยก้มๆเงยๆนะ เอาดินออกนะคะ
ต่อรับด้วยเพิ่นเอาเงินมาแจกด้วยนะ
ขึ้นมาแล้วก็สวยเลยนะคะ โปร่งโล่งนะคะ
เสือรถเอาไหมเสือ
สูงนะ ขึ้นนะ เวลาเข้าก็รู้สึกว่า หายใจสะดวกขึ้นเนาะนะคะ
ห่อนไหนรถหมอน้ำเลย
ตอนนี้ก็ยาชินะคะ ภาษาปุนะคะ
ตั้งปัญหากันครับ
ก็ไปซื้อกับข้าวนะ พอดีป้าแตนบอกว่าไปซื้อกับข้าวมาให้ทีมช่างนะคะ
กล้องดำในตอนไปเลย
ตอนนี้ก็กำลังออกไปซื้อกับข้าวอยู่นะคะ ลุงเสือก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมช่องมนโอมชาแนลนะคะ ว่าวันนี้จะได้มุงหลังคา
ส่งของอะไรน่ะ
ซิงไหมคะ สวัสดีค่ะ